เริ่มต้นใหม่ว่างั้นลูกชายโทรมา <laughs> รายงานขายของได้อาทิตย์นี้ละ คือสิโก้อยู่ หน้าบ้านต้องมียอ มียม มียม หน้าบ้านต้องมียม มียอ มีคูนเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนสิปลูกเฮือนปลูกซาน คูนยมยอ มะกอด้วย <laughs> อ้อยด้วย <laughs> อ้อยด้วย คูนยมยออ้อย สิ่งที่มี สิ่งที่ดี แต่ว่าก็ได้ดอกวาสนาบ่ หรือว่าดอกหยังทีนี้ ทับทิม ทับทิมเนี่ย ดอกไม้สวยๆ เลย ขึ้นมาแต่ไสบุ ได้พันธุ์มาแต่ไสบุนี่ ดูพี่น้องเอ้ย งามหลาย <laughs> มีต้นเดียว รักษาปานดีปานหยังโลด ทับทิม พุทรา กล้วย ต้องเอาไว้หน้าบ้าน เอาไว้หน้าบ้านเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นน่ะกำลังออกกล้วยก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาจักบึด ปลาหน้าบ้านของชายกลาง ของชายกลาง <laughs> อาหารกำลังสิแต่งกิน ซื้ออาหารมาสิกินข้าว เดี๋ยวสิพาเบิ่งปลา ตามที่จริงบ่อยากให้มันดอกเอ้ย เนี่ย ปลาพุ้นน่ะ โอ้ย ขนาดนี้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดของอาหาร สุดยอดของอาหารที่จะทำ ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว ทำสิ่งที่เราจะกิน เลี้ยงที่เราจะกิน ปลูกที่เราจะกิน ปลาอยู่นี่ประมาณ 1,000 กว่าโต ทั้งปลาดุก ปลานิล ปลาสวาย ปลานีใน ปล่อยไป แต่ว่าบ่มีผู้กินนำดอก <laughs> เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ม่วน สุขหลาย สุขหลาย พุ้นน่ะ เบิ่งเนี่ย พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ มากินนำกัน กบก็มี ปูก็มีบัดนี้ อันเมื่อวานเฮ็ดอันนั้น ขาย สุกสุดยอด เอาละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย